สวัสดีครับธนชิต สดสิงห์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับ ของ ในกลุ่มที่สี่ก็จะขอยกตัวอย่างของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับศักยภาพในพื้นที่ก็คือเงินจะอยู่ที่อบตก็เลยเชิญ องค์กรปกครองท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ในอบตเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะครับซึ่งก็ได้ผลก็คือทางเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ย ก็เอา เนื้อหาที่เราหลักสูตรตรงนี้ไปจัดคอร์สให้กับทางโรงเรียน โดยที่เขามีการประเมินต้นทุนชีวิตของนักเรียนเอาไว้แล้วแล้วก็พบว่านักเรียนที่มีผลค่าคะแนนของ อี คิว ต่ำเนี่ยเอามาเข้าคอร์สโรงเรียนเทศบาลทั้งห้าโรงในเขตเทศบาลเนี่ยที่เด็กมีค่าคะแนน อี คิว ต่ำเนี่ยมาเข้าคอร์สก็ประมาณร้อยกว่าคนแล้วก็เอาวิทยากรที่เราอบรมในรุ่นแรกเนี่ยนะไปเป็นผู้สอนให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ได้เอาไปใช้จริงๆแล้วก็ได้ลองไปปฏิบัติรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยก็เข้าไปร่วมอยู่ในกระบวนการนี้ด้วยนะครับ ผลก็คือค่าคะแนน อี คิว ของเด็ก ที่ค่าคะแนนต่ำเนี่ยหลังจากที่อบรมแล้วในวันที่อบรมเนี่ยนะเราก็ประเมินมันจะมีชุด ชุดอัตโนมัติที่เป็นชุดเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะค่าแต่ละข้อแต่ละข้อให้เด็กทำไปเนี่ยค่าคะแนนเฉลี่ยออกมาดีขึ้นในทุกๆคนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่เทศบาลติดตามในในในทุกสองสองเดือนนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ถามผลดูทีนะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่สองก็คือ ช่วงปลายปีงบประมาณนะครับมันมีเงินยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่หนึ่งล้านบาท ในเวลา หนึ่งเดือนเนี่ยให้ไปทำให้ให้เงินหนึ่งล้านนี้ให้หมดนะฮะ ก็ไปจัดได้คอร์สเดียวก็คือไปเอาเด็กที่เสพยาและเด็กเสี่ยง นะครับซึ่งมีพี่สาวเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติอยู่นะครับอยู่จังหวัดพังงาแต่น้องชายอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็มีเพื่อนที่เสพยาด้วยไม่เสพด้วยเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนหนังสือด้วยไม่เรียนด้วยกันด้วยก็เอามาเข้าเข้าคอร์ส บำบัดนะฮะแต่ใช้กระบวนการของความเข้มแข็งทางใจโดยใช้เนื้อหาในเรื่องของการรู้จักตัวเอง ถ้าสมมติคุณเป็นสัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรเพราะอะไรมันดียังไงนะถ้าคุณเป็นดอกไม้คุณอยากเป็นดอกอะไรเพราะอะไรยังไงนะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณชอบห้าอย่างสิ่งที่คุณไม่ชอบห้าอย่างให้เขียนออกมาแล้วตัวตนให้อธิบายตัวตนของคุณยังไงให้เขารู้จักตัวของเขาเองนะฮะแล้วก็สอนในเรื่องของการจัดการความเครียดนะฮะ โดยใช้สอนในเรื่องของงานเทคนิคการทำสมาธิ กำหนดลมหายใจให้นอนนะฮะเด็กกลุ่มนี้เนี่ย วันแรกที่เข้ามาคือ เราพูดเขาจะสวนเราพูดเขาจะสวนเขาจะไม่ฟังอะไรเลยนะครับแต่พออยู่ไปอยู่ไปใช้ความสนิทสนมนะครับนะแล้วก็ใช้กระบวนการในการเล่นเกมบ้างในการจัดกิจกรรมเหล่านี้บ้างเนี่ยนะก็ค่อยๆดีขึ้นสอนในเรื่องของการคิดเชิงบวกนะครับสอนในเรื่องของสายสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนให้เขารู้ว่าถ้าเกิดเขามีปัญหานี่เขาจะวิ่งไปหาใครที่ไหนได้นะครับสอนในเรื่องของการสื่อสารทางบวกนะครับแล้วก็ความฉลาดทางอารมณ์การผ่อนคลายความเครียดนะฮะและเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ วันสุดท้ายเราก็จะเอากระดาษนี้ฮะติดข้างหลังแต่ละคนเอาคลิปหนีบเอาไว้แล้วก็ให้กระดาษโพสต์อิทแต่ละคนอยากเขียนอะไรคุณก็เขียนมาแปะแปะในกระดาษนะฮะ หลายคนที่เขียนบอกว่าผมผ่านการอบรมถ้าผมได้ผ่านการอบรมนี้มาก่อนผมคงไม่เสพยา นะครับหรือเขาบอกว่าเจอพี่ช้าไปหน่อยนึงถ้าไม่งั้นผมก็คงมีทิศทางที่ดีมากกว่านี้นะครับแล้วก็ก่อนก่อน ช่วงก่อนที่จะทำงบประมาณนี้นะฮะ ได้โทรไปถามพี่สาวเขาที่เป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤติเขาบอกว่าตอนนี้น้องเขาหนีเรียนน้อยลง ระหว่างเด็กกลุ่มที่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือกับกลุ่มที่เรียนหนังสือเนี้ยแบ่งบทบาทกันชัดเจนนอกเวลาเรียนถึงเข้ามารวมกลุ่มกันแล้วก็ไม่มีการดึงให้เพื่อนหนีเรียนออกมาเพื่อเข้ามา มามาทำตรงนี้แล้วกลุ่มมีอยู่สองสามคนที่ที่ปรับเปลี่ยนจากเดิมไปเลยนะฮะก็คือ ออกออกไปเที่ยวเตะตอนกลางคืนน้อยลงมีทิศทางการการมีชีวิตที่จะมีการเรียนการศึกษาดีขึ้นนะ